สวัสดีจ้า เป็นจั่งใดน้อผู้ใดกดไลค์ให้ข่อยก็ขอให้สุขภาพดี แข็งแรงร่ำรวย ผู้ใดเบิ่งซื่อบ่กดก็ให้ขอแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยอย่าฟ้าวเอาพรขอนี้ เอาเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของพี่แป๋ว พี่แป๋วแล้วเราเว้าว่าแต่สมัยโดนแล้วเด้ เราว่าสมัยตอนเราทันได้ผัวฝรั่งแล้วว่า บ้านเราโดยพื้นฐานเราขายเราขายผลไม้ข้างทางแหม สิขายตามฤดูกาลข้างทางข้างทางแล้วก็สิยืนขายแล้วก็สิไปโบกไปโบกแล้วว่าไปโบกแบบแบบเออปึ๊บมาจั่งซี้ล่ะบ้านนี้เราว่ารายได้ก็พอใช้พออยู่พอกินนั่นล่ะโดยโดยเบื้องหลังพี่แป๋วพี่แป๋วเราได้เราเคยแบบว่ามีผัวมาแล้วสองคนแล้วก็เลิกกันไปเราบ่ได้ลูกเด้ บัดทีนี้ก็จนแบบว่า อายุแบบว่า สี่สิบกว่า จนแบบว่าอุ้ย ผู้ใดก็ว่าหาฝรั่งฝรั่งโลดจั่งซี้นะหาฝรั่งเฒ่าฝรั่งหยังไปจั่งซี้นะพอตอนเพิ่นหาน่ะสี่สิบสอง เพิ่นก็เพิ่นก็ คุยตอนเริ่มสี่สิบแล้วเพิ่นก็คุยคุยกับแบบ กับฝรั่งคุยไปเรื่อยได้แหน่บ่ได้แหน่ภาษาเนาะ ก็จนแบบว่าเริ่มเริ่มพอเว้าได้แต่ว่าก็ก็บ่ได้หลายเดะล่ะว่าบางอันก็บ่เข้าใจส่วนมากบ่เข้าใจคือเลาเป็นคนตลกคือข้อย แล้วก็เว้าให้หัวไปเออ บัดทีนี้ เพิ่นเลยว่า คนที่สิมานี่คน คนที่ได้เป็นผัวกันนี่ เลาไปเบิ่งว่าเราก็เป็นแบบอ่อนใหม่เลาก็บ่เคยพ้อคนนี้เนาะอ่อนได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง บัดนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาจะมาไทยเขาบ่เคยมาไทยเขาสิหาเพื่อน บ่ได้ว่าเป็นผู้สาวบ่ได้แบบ girlfriend เป็นหยังซี้ บัดนี้จิ แบบเพิ่นก็บอกเลยชัดเจนเลยเดะว่าเพิ่นจะไปมาไทยหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ไปลาวไปเวียดนามต่อ อือผู้ใดสิยินดีเป็นเพื่อนร่วมทริปไปก็โอเคมา บาดนี้เลาก็เลยไปเว้ากับแม่กับเอื้อยอิหยังเลาล่ะเพราะว่าเลาก็สิหยุดขายของเนาะ หยุดขายของ เออบัดนี้ แม่กับเอื้อยเลาก็ว่า โอ๊ยมึงไปมันบ่คือดอกมาจั่งซี้มันสิหาแบบ หาผู้หญิงไปนอนนำไปหยังซี้นะ เลาก็เลยว่าเลาก็บ่แม่นผู้สาวผู้แสอยู่จนป่านนี้แล้ว คันบ่ลองก็บ่รู้ว่าซั้นลองไปเบิ่ง ก็ได้ไปเที่ยวฟรีได้หยังฟรีความคิดเลาเดะตอนนั้น บัดทีนี้ก็ เว้าผู้ใดฟังเลาก็เป็นคนเลาว่าเลาเป็นคนแบบว่าปากบ่อยู่สุขก็แบบมักเว้ามักคุยผู้นั้นผู้นี้ฟังเขาก็เว้าพื้นเดะเลาว่าเลาก็ได้ยินผู้นั้นผู้นี้ก็เว้าโอ๊ยนั่นจั่งซั้นซี้เลาก็บ่ได้สนใจปึ๊บ บัดนี้พอฮอดมื้อฝรั่งก็ว่าเลาก็ถามกันว่ามาอีหลีมาหาฉันนี่มา ฝรั่งมาขี่มอเตอร์ไซค์มาหาเลาอยู่หมู่บ้านเลยเลาว่าโอ๊ยโตคิดเบิ่งว่า ฝรั่งขี่มอเตอร์ไซค์มาหาคนสิเว้าพื้นปานใดขี่มาบ่ได้มาคันเดียวมาสามคัน เพราะเพิ่นมากับหมู่สามคน อันตอนนั้นเลาอะสี่สิบสองแล้วเดะฝรั่งอะสี่สิบขี่มอไซค์มาหาเลาอยู่บ้านเลยว่าซั่นก็เป็นที่โจทย์ขานโจทย์จันกันคักเลยว่าซั่นก็มาหาก็มาไหว้แม่ไหว้หยังก็มาเลาก็ว่าเลาก็บ่ได้คิดหยังหลายแต่งของไปเลยว่าซั่นแล้วแต่ผู้ใดสิเว้าพื้นเว้าหยังเอาเป้ใส่หลังไปนำเขาว่าซั่นฝรั่งก็พาขี่ตอนเลาไปเลาก็คิดอยู่ว่าอื้อซะแม่นอั่นมาลำบากเนาะสูว่าซั่นโดยพื้นฐานเลานี่เลาบ่เคยมีอิหยังกับฝรั่งเดะเพราะว่าเป็นฝรั่งคนแรกที่มาหาเลาเนาะบาดเลาก็ว่าพาขี่ไปเที่ยวซอกแซกนำป่านำดอยนำวัดนำหยังไปก็ไปแล้วเลาเป็นผู้หญิงผู้เดียวแล้วผู้ชายฝรั่งสามคนเลาก็ว่าพี่ไปแบบว่าโสเลยโสเลยก็ไปก็ดีอยู่ก็นอนกันคนละห้องแล้วเขาก็หมู่เพิ่นนี่ก็ดีสุภาพสุหยังอยู่สุภาพบ่ได้มีอิหยังก็ไปเที่ยวนั่นนี่เขาก็ take care ดีพอเขากลับมาแม่นบ่คันถามว่ามีอิหยังกันบ่มีเพราะมันนอนห้องเดียวกันเนาะอันนี้กลับมาฝรั่งก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งเลาล่ะมาส่งอยู่บ้านฝรั่งก็ว่าเราสิเอารถไปคืนแล้วฉันจะไปลาวต่อแล้วฉันจะไปเวียดนามอืมบัดนี้ก็คิดว่าจบว่าหยังล่ะฝรั่งน่ะตอนมาน่ะเนาะก็ให้เงินเลาติดตัวไว้ห้าพันว่าซั่นอืมก็บ่ได้ให้แม่ให้หยังเลาเดะบัดนี้คนก็เว้าพื้นเว้าว่าหยังซี้ล่ะโอ๊ยอันนั้นเลาก็บ่ได้สนใจเลาก็ว่าตื่นขึ้นเลาก็ไปทำมาหากินของเลาบัดนี้ก็จนมาฝรั่งไปลาวไปเวียดนามบัดนี้จั่งใดทักมาหาเลาว่าฉันจะต้องมาขึ้นเครื่องอยู่ไทยเด้อแล้วฉันน่ะฉันจะไปหาเธอก่อนฉันมีเวลาอยู่สามมื้อก่อนฉันจะกลับเธอยินดีจะเจอฉันบ่เลาก็เลยว่ายินดีเจอว่าซั่นบัดนี้ฝรั่งก็มาอีกขี่มอเตอร์ไซค์ล่ะมาสามคนเขามารับเลามารับเลาไปก็ไปเที่ยวไปหยังนำกันแล้วก็เขาก็กลับตอนบัดนี้เทื่อนี้บ่ได้ให้เงินเดะบัดนี้จากนั้นมาเลาก็ว่าทุกปีทุกปีฝรั่งก็สิแปดเดือนมาเทื่อแหมบัดนี้ก็เริ่มเอาเลาไปนำอยู่เทื่อละสองอาทิตย์แต่บัดนี้อันเทื่อเทื่อตั้งแต่เทื่อที่เทื่อที่สองมาน่ะก็บ่ได้ให้เงินแม่เลาบัดเทื่อที่สามมาน่ะแหมให้เงินแม่เลาแล้วจะกลับน่ะก็ขี่รถมาส่งมอเตอร์ไซค์จั่งซี้ล่ะเพิ่นก็ไปเช่าว่าอั่นให้เงินแม่เลาไว้สามพันแล้วก็หมู่เพิ่นน่ะก็น่ารักเดะว่าซั้นเห็นอั่นตัวฝรั่งแฟนเลาแฟนพี่แป๋วนี่เอาเงินให้แหมก็ให้ให้ยายน่ะคนละห้าร้อยว่าซั้นยายก็ยายนี่แบบว่าต่อหน้าแบบว่ายายก็เว้าแต่ว่าลับหลังยายก็เว้าอยู่มันให้น้อยมันขี้ถี่จั่งซั้นจั่งซี้อั่นคนก็เว้าพื้นแป๋วคนให้เว้าพื้นแม่คักจั่งซั้นจั่งซี้เลาก็เข้าใจแม่เลาอยู่แต่ว่าเลาว่าอย่าไปสนคำคนแม่บัดนี้คบกันมาปีที่สี่ฝรั่งอะก็ก็เป็นความเป็นอยู่ก็เป็นจั่งซี้เดะยามมาก็มาแต่กับหมู่สามคนนั่นล่ะก็ไปเช่ามอเตอร์ไซค์ก็มาหาบัดนี้พอปีที่สี่น่ะมาอีกฝรั่งมาฝรั่งอั่นสามคนบัดนี้มาหน้าหนาวเราบัดปีนั้นเพิ่นว่าตกว่าอากาศมันเย็น เจ้าของก็ไปไปพาฝรั่งไปซื้อเต็นท์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนำกันนั่นล่ะสามไปไสก็ไปนำกันสี่คนนั่นล่ะ ไปอั่นซื้อเต็นท์มามากางนอนอยู่หน้าบ้านอืม บ้านพี่แป๋วมันก็สิใกล้เขาจักหน่อยมันก็สิอากาศเย็นๆ บัดนี้กลางคืนก็มีการกินเลี้ยงกินหยังกันเนาะ กลางคืนน่ะก็มีพี่น้องมานั่งกินเดะคือฝรั่งจ่ายเพิ่นก็มาถามว่า อั่น เพิ่นบอกแม่นั่นน่ะก็แบบพี่แป๋วเลาเป็นคนแปลเนาะแม่ผมอะรักแป๋วนะผมอยากแต่งงานกับแป๋วผมต้องทำยังไงว่าซั้น พี่แป๋วว่าเลาก็บ่คาดคิดว่าแฟนเลาจะเอ่ยคำนี้เดะ บัดทีนี้ แบบเลาก็อึ้งอะตอนสิแปลให้แม่ฟังแม่ก็เลยมันว่าหยังมันว่าหยังแปลอั่นเว้ามามึงเว้ามาเนี่ยก็เลยเว้าให้แม่ฟังบัดนี้แม่เจ้าของแหมตอนนั้นก็ว่าอยากได้แต่ฝรั่งรวยมึงคือบ่หารวยๆคนเว้าพื้นจั่งซั้นจั่งซี้บัดนี้ พี่ก็เลยบอกแม่ว่า แม่ แม่สิว่ากับเพิ่นจั่งใดแม่ก็ว่าบัดนี้อั่น ตัวฝรั่งแฟนพี่แป๋วเลาเลยว่าผมรักแป๋วอันนี้คำนี้เว้าเป็นภาษาไทยเดะ ทุกคนแบบก็อึ้งแบบพอตลอดเวลาฝรั่งบ่เคยเว้าไทยเว้าหยังนำเดะผมรักแป๋วผมอยากแต่งงานกับแป๋วคำที่เพิ่นย้ำมาอีกเป็นภาษาไทย แม่จะให้ผมทำยังไง มารู้ตอนหลังก็คือเพิ่นเรียนนำภาษาคาราโอเกะแหมจ้ะ บัดนี้แม่อั่น แม่น่ะก็บ่กล้าเว้าก็มีพี่น้องที่เพิ่นมานั่งกินนำก็ว่ามึงก็บอกเพิ่นไปว่ามันสิมีสินสอดมีนั่นนี่เด้ บัดพี่แป๋วก็เลยบอกฝรั่งล่ะ ฝรั่งก็เลยว่าอั่น ถามแม่ว่าแม่ แม่จะให้ผมยังไงแม่จะเอาเท่าไหร่บัดนี้ฮอดยามน่ะ แม่เว้าบ่ออกแม่ก็เลยบอกว่าแล้วแต่เขาสิให้เถาะว่าซั้นเจ้าของก็เลยบอกฝรั่งน่ะว่า แม่ฉันว่าแล้วแต่คุณสิให้ฉันหลายปานใดว่าซั้นอืมก็นัดมื้อนัดหยังมาเดะว่าสิกลับมาพร้อมหมู่พร้อมหยังก็ระหว่างนั้นน่ะ ฝรั่งก็ส่งเงินมาให้อยู่เดะจัดสถานที่จัดหยังแล้วเพิ่นก็บินมาก่อนมาถ่ายพรีเวดดิ้ง มาถ่ายพรีเวดดิ้งก็เรือนก็แบบสภาพเดิมๆเลยเดะสภาพเดิมๆบ่ได้อิหยัง ก็ไปเอานั่นเอานี่ของอยู่วัดมาจัดงานก็บ่ได้จัดใหญ่เดะก็เอิ้นแต่ไทบ้านเลาะๆกันก็รู้จักกันละมาก็ไทบ้านนอกเนาะก็เป็นพี่น้องพี่หยังมาบัดนี้ มื้อสิแต่งก็ยังบ่รู้เดะว่าสินสอดอิหยังเท่าใดเพิ่นสิมาจั่งใดฝรั่งมาทั้งหมดสิบเอ็ดคนเพิ่นว่า ก็มีการ ก็มีมีหมู่ที่ว่า หมู่ฝรั่งเพิ่นเอามาแต่ไสบุว่าซั้นว่าตอนนั้นก็ยังบ่รู้ว่าหมู่มาแต่ไสก็เป็นล่ามคนไทยก็มาว่าเออจัดประเพณีแห่อิหยังซี้แหมมาแหม ก็เป็นที่โจษขานกันอยู่ บัดทีนี้เราเลยว่าพอมาพี่แป๋วก็บ่รู้เดะว่าจะมีสินสอดมีหยังบ่รู้แต่ว่าเลาก็บอกแฟนว่าเออฉันสิซื้อนั่นซื้อนี่ฝรั่งก็ส่งมาให้ ส่งมาให้ห้าหมื่นแล้วก็ส่งมาอีกสามหมื่นอิหยังซี้ล่ะก่อนหน้านั้นจ้ะก็ไปถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายหยังก็มาติดนำงานพี่แป๋วก็เฮ็ดส่ำส่ำที่เงินมีว่าซั่นเถาะแต่ว่าสินสอดยังบ่รู้เลยว่าเขาสิให้หลายปานใดหรือเขาสิให้บ่ พอฮอดยามก็แห่ขันหมากมา พี่แป๋วว่าเพิ่นให้แปดแสนว่าซั้นเพิ่นให้แปดแสนทองแปดบาท แล้วบัดนี้กัน มีแบบที่เป็นสร้อยข้อมืออีกสองบาทอยู่คอก็อีกสองบาทแหมเพิ่นให้แหมนั่นล่ะ ก็สิเป็นแบบเป็นสิบบาทเด้เพิ่นให้นั่นล่ะ บัดนี้ตอนนั้น ก็แต่งกันเรียบร้อยแล้วบัดนี้ พี่แป๋วเลาก็เว้าตัดว่าเงินน่ะพอกลับน่ะฝรั่งก็เอาให้แม่เลยเดะข้อยก็เอาให้แม่ข้อยก็บ่เอาข้อยก็บอกแม่อยู่ว่า แม่แม่ก็ไห้ว่าซั้นโอ๊ยข้อยเว้าข้อยสิน้ำตาไหลนำเลา บัดนี้ซุมื้อนี้แม่ก็เลยว่ารู้ว่าเขาเป็นจั่งใดนี่แหมว่า คือทุกคนแต่กี้นั่นก็สิเว้าพื้นเลาแหน่ว่ามีแต่ขี่มอเตอร์ไซค์มาฝรั่งขี้นกมาอู้คันฝรั่งมันมีมันนี่แล้ว บัดนี้ แม่ว่า อั่นเลาก็ว่า ฮอดยามมื้อเช้ามา ฝรั่งก็บอกแม่เอาเงินไป อั่น เข้าบัญชีเข้าหยังไว้ทองอีกนั่นก็ให้แม่แต่ว่าแม่น่ะเอาให้พี่แป๋ว แม่ให้พี่แป๋วคืนที่เป็นทองคอกับทองแขนแม่ก็เอาแต่แปดบาทกับเงินอีกแปดแสนแต่ฝรั่งน่ะบอกเลยว่า แป๋วเธอไม่ต้องเอาอันนี้ของแม่เดี๋ยวฉันจะซื้อให้เธอใหม่ เพราะต่อไปนี้เราคือคนคนเดียวกันว่าซั่น เธอให้เธอให้แม่ไปหมดเลยถ้าแม่ไม่อยากเก็บไว้แม่ก็ไปขายแล้วแม่ก็เอาเงินเข้าธนาคารแม่ให้แม่ทำบ้านใหม่นะตรงนี้นะแม่ได้เงินมานี่แม่ก็ไปทำบ้านใหม่เอาไปต่อเติมไปหยังซี้แล้วฝรั่งก็ดีดีแล้วว่าซุมื้อนี้ เลาก็ไปอยู่อั่น เลาว่าเลาไปอยู่เมืองนอกกับแฟนเนาะแฟนเพิ่นเป็นคนออสเตรียเดะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นไปอยู่พู้นนำแฟนเพิ่นเอ้อ นำผัวเพิ่นบัดนี้เพิ่นเป็นผัวเมียกันแล้วเนาะ ไปอยู่นั่นผัวเพิ่นมาก็บ่ให้แม่หลายเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ส่งมาให้แม่กินแม่ใช้ล่ะเพิ่นก็ว่าเดือนละเจ็ดพัน เจ็ดพันส่งมาให้แม่ แล้วเลาเลยว่าเนี่ยว่าจะเอาแม่ไปเที่ยวเมืองนอกเพราะว่าแม่เพิ่นก็เจ็ดสิบสองแล้วก็บ่รู้ว่าแม่สิมาแลงไปบ่ว่าซั้น แม่เพิ่นก็ อายุบ่นี่เดะแม่เพิ่นก็แม่เพิ่นก็ ที่อายุห่างกับพี่แป๋วบ่หลายเพราะว่าคนสมัยก่อนเพิ่นเอาอั่นเพิ่นเอาผัวแต่น้อยแหมจ้าเพิ่นเอาผัวแต่น้อยเพิ่นก็ได้ลูกอันนี้ไวแหม หั้นล่ะ เพิ่นก็เลยว่าบัดนี้ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเฮ็ดเรื่องแล้วเอาแม่ไปเที่ยวพู้นว่าซั้นเบิ่งว่าว่าให้มันหมดหน้านี้ก่อนให้มันหมดหน้าหนาวนี่ก่อนย้านแม่ทนหนาวบ่ได้สิพาเลาไปเที่ยวเมืองนอกอันนี้ก็บ่ได้มีปัญหาหยังจ้ะก็มาเว้าให้ฟังว่าชีวิตเพิ่นน่ะมันเป็นมาจั่งซี้แหมแต่กี้มีแต่คนดูถูกมีแต่คนว่าฝรั่งขี้นกคันมันมีเงินมันบ่ขี่มอเตอร์ไซค์มาหามึงดอก พู้นน่ะบ่แม่นมันไปนอนนำกันทั้งสามบักเลยติคนเว้าเพิ่นไปทั่วไปทีปเพิ่นว่าเพิ่นก็อดทนเอาเว้าพื้นเว้าหยังนี่เว้าหลายเป็นขี้ปากแม่เลาก็หวานอมขมกลืนคือกันญ้อนว่าพี่แป๋วนี่เลาว่าคันแม่นพี่เป็นคนที่ว่า ฟังเสียงนกเสียงกาอยากอายคนเลาว่าเลาสิบ่มีมื้อนี้เลยคนสิเว้าพื้นพู้นน่ะมันเคี้ยวมันนี่ไปนอนกับฝรั่งซั้นที่เขาบ่เอามันแล้วเขากลับประเทศ เขาไปอยู่พู้น เขาถิ้มแล้วเขามาเขามีแต่มานอนนำซื่อๆส่ำว่าเมียเช่าจั่งซั้นจั่งซี้เลาว่าเลาสิบ่มีมื้อนี้เลย วันนี้ย้อนเลาเลาอดทนเอาแหมเลาว่ามั่นใจแล้วแต่ผู้ใดสิเว้าพื้นบ่ฟัง ตื่นขึ้นก็คือเลาไปทำมาหากินไปขายของอยู่ข้างทางเลาค่ำมาเลาก็มานอนฮอดยามแฟนเลามาเลาก็ไปหาแฟนเลาเลาว่าเลาบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนเลาว่าชีวิตเลาได้ใช้ของเลาจั่งซี้ก็จนเลามีมื้อนี้ล่ะ อันนี้ข้อยก็มาเว้าให้ทุกคนฟังเนาะว่า ชีวิตคนเรามันบ่คือกัน อันนี้เลาก็จบแบบ happy ending จ้ะ เอาก็ฝากช่องข้อยแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ให้นำแหน่จ้า กะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าไข้อย่าจน รักกันอย่าเบียดเบียนกัน ไม่ต้องนินทากัน ชีวิตใครชีวิตมัน ชีวิตทุกคนบ่คือกัน ชีวิตผู้ใด perfect ก็ดีใจนำเพิ่น ผู้ใดบ่ perfect เราก็ดิ้นรนต่อสู้ ชีวิตเรามันมีบุญทำ บุญนำกรรมแต่งเนาะจ้า เอาขอบคุณทุกคนเด้อจ้า